วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายปานสอน พมรคน ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง รักษาราชการแทนนายอำเภอหนองม่วงไข่ ได้เป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีฟิลเดย์
ท่านเข้ามาเริ่มรู้สึก เขียวชอุ่ม ครับก็มีความ
และบริการการเกษตรเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่
ชื่น นะครับเข้ามาแล้วดูรู้จักชมพืช
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ก็ถือว่าน่าจะเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่
อำเภอหนองม่วงไข่ ณเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ
ครับ ใช้รูปแบบใหม่
การผลิตสินค้าเกษตร ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลหนองม่วงไข่ อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ ภายในงานได้มีการถ่ายทอดความรู้และให้บริการด้านการเกษตรแก่เกษตรกร โดยมีนายประภาส แสงอุรักษาการเกษตรจังหวัดแพร่ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนและหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมกิจกรรมในวันนี้
เพิ่มรายได้ให้กับท่านนะครับมีความรู้มีวิธีการใหม่ๆด้านการเกษตรมาถ่ายทอดให้ท่านนะครับเรื่องยาเรื่องอะไรต่างๆลดนะครับเราใช้น่าจะเป็นเกษตรอินทรีย์และอีกเรื่องหนึ่งเศรษฐกิจพอเพียง
โดยสำนักงานเกษตรอำเภอหนองม่วงไข่ ได้ผลักดันกิจกรรม ด้านเศรษฐกิจพอเพียงให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งถือเป็นการตอบสนองต่อสถานการณ์ในปัจจุบัน โดยเฉพาะสภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมและฐานเรียนรู้จำนวน สี่ สถานีได้แก่ สถานีที่หนึ่ง สถานีด้านเศรษฐกิจพอเพียงและการผลิตฮอร์โมนจุลินทรีย์จากปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง เน้นทางสายกลางสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติตนได้ในทุกระดับ เกิดการจัดสรรทรัพยากรมาใช้เพื่อการผลิตโดยคำนึงถึงคุณค่ามากกว่ามูลค่า เกิดความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับระบบ สร้างการพัฒนาอย่างเป็นขั้นตอน สถานีที่สอง ปุ๋ยหมักผักตบชวา ผักตบชวาเป็นวัชพืชน้ำที่โตเร็วและสร้างปัญหามลภาวะ กีดขวางการไหลของน้ำทำให้แหล่งน้ำตื้นเขิน การใช้ประโยชน์ พบว่าผักตบชวาจัดเป็นวัชพืชที่ย่อยสลายง่าย และอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุต่างๆ จึงเป็นวัสดุชนิดหนึ่งที่มีคุณภาพเหมาะสมสำหรับทำปุ๋ยหมัก สถานีที่สาม การทำจุลินทรีย์เบญจคุณ จุลินทรีย์จากธรรมชาติเบญจคุณ เป็นจุลินทรีย์ผสมประเภทแบคทีเรียและเชื้อรา รวม ห้า ชนิด คุณประโยชน์เพื่อปรับปรุงสมบัติทางกายภาพของดิน เป็นแหล่งธาตุอาหารพืช ทั้งธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง และจุลธาตุอีกด้วย สถานีที่ สี่ การแปรรูปข้าว และกิจกรรมการถ่ายทอดความรู้ เพิ่มศักยภาพด้านการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีให้แก่เกษตรกร โดยเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญในการเพาะปลูก หากเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพดี จะยิ่งทำให้การเพาะปลูกได้ผลผลิตดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ภายในงานยังมีการให้ความรู้ด้านการเกษตร และกิจกรรมการจัดนิทรรศการโดยความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และภาคเอกชน การจัดแสดงสินค้าเกษตร และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ แปรรูปของกลุ่มสถาบันเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน Young Smart Farmer ในพื้นที่ อย่างไรก็ตามกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มุ่งหวังและพัฒนาให้เกษตรกรสามารถนำองค์ความรู้ที่เหมาะสมไปประยุกต์ใช้ในไร่นาและสวนของตัวเองได้ เกิดการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญคือมีการขยายผลหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักปฏิบัติให้เกษตรกรเข้าถึงและนำไปใช้ เพื่อให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งและพึ่งพาตัวเองได้ ภายใต้สถานการณ์ในยุคปัจจุบัน โดยศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สามารถเป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนกิจกรรมด้านการเกษตร และเป็นที่พึ่งพาช่วยเหลือดูแลเกษตรกรในพื้นที่ได้อย่างแท้จริง